สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะนำคลิปยาวนะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota REVO นะคะ Smart Cab สองจุดสี่ นะคะ Entry Z Edition เนาะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหานะ ฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน สีดำสวยๆเลยนะคะ สีดำเป็นสีที่ค่อนข้างหายากอีกสีหนึ่งนะคะพี่ๆคะหากใครสนใจนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยนะคะพี่ๆคะจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ มีในส่วนของบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะเอ่อมีบริการส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ รีบจับจองได้เลยนะพี่ๆนะบอกเลยสีดำหายากแล้วรถสภาพสวยเกรด เอ มากๆนะคะ ซื้อรถกับเสรีไทยนะคะ น้องวินบอกเลยว่าพี่ๆไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะพี่ๆขาเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ บอกเลยว่า เอ่อทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือขอดูรูปภาพสอบถามเงินดาวน์ค่างวดยอดผ่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพี่ๆคะยังไม่ตัดสินใจซื้อน้องวินก็ไม่ว่าเนาะเดี๋ยวน้องวินจะพามาชมในส่วนของภายนอกภายในนะคะ และก็เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องและ detail ตัวรถคันนี้กันนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะน้องวินจะมารีวิวอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะเริ่มกันที่กระจังด้านหน้าดีกว่าคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบโฉมหน้าหมูป่าเนาะพี่ๆเนาะ มีเขี้ยวนะคะ หรือจะเรียกโฉมหน้ายักษ์ก็ได้นะคะ ในส่วนของดวงไฟคันนี้เป็นดวงไฟฮาโลเจนค่ะ มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ โคมไฟจะมีเขี้ยวงอกออกมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ จะตัดขอบโครเมียมนะคะ เข้ากับดีไซน์สีดำนะคะ เป็นสีดำสนิทเลยนะคะพี่ขา สีแท้เดิมโรงงานนะคะ รับรับประกันให้ค่ะ ไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ กระจังด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมสวยๆ ใหญ่ๆ เด่นๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ดีไซน์ฝานะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็ดีไซน์แบบ สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Z Edition ค่ะพี่ๆค่ะ วิธีสังเกตรถ Z Edition นะโป่งล้อต้องชัดนะคะ <coughs> ดูในส่วนของยางคันนี้กันบ้าง คันนี้เป็นยาง Maxxis ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แม็กแท้เดิมโตโยต้าค่ะพี่ๆค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ร่องลึกดอกชัดแน่นอนนะคะ หากพี่ๆ นี่ใช้งานกันไปเลยยาวๆนะคะ ด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ไฮลักซ์เป็นตัวอักษรนูนขึ้นมานะคะ กระจกมองข้างค่ะ ดีไซน์สีดำด้านมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยเลยคันนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มือจับเป็นสีดำด้านนะคะ กระจกแท้เดิมค่ะพี่ๆค่ะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะ อ่ะล็อกไวมากนะ แล้วล็อกอัตโนมัติเลยนะพี่นะแบบบางทีเราปลดล็อกปุ๊บแล้วยังไม่เข้ารถอะไรแบบนี้รถจะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของขอบยางกันก่อน นะคะ ขอบยางสวยๆเลยค่ะอากลมคมชัดนะคะ ขอบยางไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดเลยนะครับ นี่สัญลักษณ์มอกนะคะยังอยู่ ในส่วนของแคปค่ะพี่ๆค่ะแคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ นี่ ประตูแคปด้านหลังนะคะ ดีไซน์เป็นสี two-tone นะ สีเทาตัดสลับกับสีดำมีลำโพงมาให้นะคะ มีช่องไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ อันนี้สามารถใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำได้เนาะ นี่น็อตแท้เดิมนะคะ สีเดียวเฉดเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูขอบยางกันบ้าง ขอบยางด้านหลังนะคะ สวยๆอากลมคมชัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋านะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ detail ภายนอกตัวรถกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยจะให้ดูภายในกันนะครับ นี่ นะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่สีดำเป็นสีโทนดุโทน พูดถึงถ้าใครชอบเป็นแบบโทนดุโทน dark dark นะคะน้องบินแนะนำนะคันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของยางเหมือนกัน นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเหมือนกันนะคะสติกเกอร์ Z Edition นะคะนี่ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยสภาพไม่มีตำหนินะจ๊ะ มาดูในส่วนของบั้นท้ายด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะบั้นท้ายด้านหลังมาพร้อมกับสัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo เป็นตัวอักษรนูนเนาะฝาท้ายด้านหลังนะคะ มือจับดีไซน์สีดำด้านค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนะครับ นี่ท่อเดิมค่ะพี่ๆค่ะยางสแปร์มีมาให้อยู่ด้านล่างเนาะช่วงล่างนะคะ แท้เดิมนะพี่ๆนะ นี่ ไฟท้ายดีไซน์สวยๆเลยนะคะ ดวงโตมากกลมชัดมากนะคะพี่ๆอ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกกันก่อนนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะไม่มีสึกไม่มีร้อนนะจ๊ะอ่าดูในส่วนของ กระจกหลังนิดนึงนะคะละลายฝ้าไม่ขาดนะครับ กระจกยังแท้เดิม นะครับ นี่อ่ะ ดูในส่วนของ อาร์คอีกฝั่งหนึ่ง ยางขอบเหนียวมากนะคะขอบยางเหนียวมากนี่ นะครับเอ้ยสวยๆกลมๆคมชัดนะคะ เป็นไงสวยนะคะรับประกันให้เลยรถสวยคุณภาพดีจริง นะครับ อ่ะ นี่เลยนะคะ น็อตแท้เดิมนะคะทุกจุดเลยพี่น็อตแท้เดิมนะครับ อืม นี่ belt นะคะ ด้านหลังมี belt มาให้ด้วย แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะน็อตแท้เดิมทุกจุด นะคะ ตัวอักษรคมชัดนะคะนี่ กันลายพี่ๆกันลายสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ขอบประตูนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ นี่ใส่แก้วน้ำใส่ของกระจุกกระจิกมีลำโพงมาให้นะครับ เป็นไงนะคะ นี่อาร์คแผงประตู มองเห็นไหมไม่รู้ในกล้องนะคะ สวยๆเลยพี่อ่ะไปดูกันในส่วนของ detail ภายในกันบ้างดีกว่า นะคะ ให้ดู detail ภายในตัวรถกันบ้าง นี่อ่ะ แผงประตูเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ปุ่มปรับไฟฟ้านะพี่เนาะกระจกมองข้างปรับได้นะคะ นี่นี่นี่เป็นดีไซน์เป็นผ้านะพี่พี่นะ ให้ดูน็อต น็อตแท้เดิมนะครับ เป็นไงนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ สามารถปรับเลื่อนได้นะคะพี่พี่ค่ะ ปรับเลื่อนได้ นะคะ อันนี้ก็โยกได้เนาะ นี่เห็นไหมปรับโยกได้นะคะพี่พี่ค่ะนี่ให้ดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยนะคะ พวงมาลัยสามก้านเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะพี่พี่ค่ะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะคะพี่พี่ค่ะ นี่ รีโมทนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะเลขไมล์เพียงแค่เจ็ดหมื่นรับประกันให้ว่าเป็นไมล์แท้รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์นะคะรับประกันเลยรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะพี่พี่ หน้าจอ touch screen ด้วยนะคะสามารถเปิด speakerphone ได้นะคะพี่พี่ค่ะนี่เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ เออ เห็นไหมยังดังดีอยู่เลย นะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของปุ่ม power นะพี่เปิดปิดได้นะครับ นี่ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะหน้าจอนะคะนาฬิกามีมาให้ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ passenger airbag นะคะพี่นี่ก็ on อยู่นะเปิดอยู่นะคะ เป็นแอร์ปรับแมนนวลนะคะปรับความแรงได้สี่ระดับนะคะช่องด้านล่างก็สามารถใส่ตัวแปลงได้นะคะคันนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์กระปุกหกสปีดนะคะพี่ๆค่ะเบรกมือแบบดึงเนาะมีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างเลยนะคะ นี่เป็นเบาะผ้านะพี่ๆนะตะเข็บได้สีขาวนะคะให้ดูเลยดูกันชัดๆซูมกันได้ดูเลยนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยเบาะผ้าคือไม่มีขุยไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะพี่ๆนะฝ้าเพดานสวยๆเลยไฟเปิดใช้งานได้ปกตินะคะรอยยันอาราอัคระไม่มีกวนใจ นะจ๊ะ นี่ในส่วนของบังแดด นี่ถุงยังไม่ได้แกะออกเลยพี่จ๋ามีกระจกมาให้นะคะ นี่ ใหม่มากนะคะ ไฟเพดานติดใช้งานได้ปกติ ถ้าพี่ต้องการเปิดประตูแล้วไฟติดก็สามารถเลื่อนโหมดได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของช่องเก็บแว่นนะคะ กระจกหลังค่ะ ปรับองศาได้จ้ะพี่พี่จ๋า สวยเลยคันนี้นะคะ ใครชื่นชอบนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A บอกเลยว่าอยู่ไม่นานนะคะ พี่มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะจ๊ะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะจ๊ะพี่พี่จ๋า อ่าเดี๋ยวน้องมีนเปิดฝากระโปรงให้แป๊บหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างหนัก นี่ฝากระโปรงหนักมากบอกเลยนะคะ รุ่นใหม่ๆนี่ฝากระโปรงหนักมากให้ดูห้องเครื่องกันก่อนค่ะฝาครอบเครื่องนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ จุดแต้มสีนะคะน็อตต่างๆ แท้ๆเดิมๆไม่มีรอยขันรอย ไขควงมากวนใจนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขาแผ่นเพจค่ะ แท้เดิมเลยนะคะหม้อแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คานหน้าตรงดิ่งรูกลมคมชัด นะคะ นี่ในส่วนของน็อตนะคะ ฝากระโปรงเฉดสีเดียวเลยกับ สีของตัวรถนะคะ สภาพแผงกันความร้อนนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อันนี้ให้ดูเลย รูกลมคมชัดอาร์คแท้เดิมทุกจุด อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะกับ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry Z Edition คันนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ค่ะพี่ๆค่ะ หากใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสคันนี้นะคะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ขอเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ มีประวัติหรือไม่มีประวัติก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะพี่ๆขาจัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคส อยู่จังหวัดไหนอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอยู่ภาคไหนนะคะ น้องบีนมีในส่วนของไฟแนนซ์นะคะ ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยค่ะพี่ๆขาเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ซื้อรถกับเสรีไทยพี่จะได้รับความสะดวกสบายแน่นอนนะคะ มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลย หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ชื่อนี้นะคะ น้องบีเสรีไทย add ไลน์เข้ามา ขอดูรูปภาพหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเงินดาวน์สอบถามค่างวดได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ที่ร้านรับประกันให้รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ จ้างบริษัทนอกมาตรวจรถให้เลย ชื่อว่าบริษัททิเชอร์นะคะ บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดตรวจในส่วนของโครงสร้างนะคะ เลขไมล์ต่างๆนะคะพี่ๆคะรับประกันให้เลยมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจเรียบร้อยหากสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยววันนี้น้องวินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆขาอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องวินด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องวินจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องวินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ